สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกับแหม่มฟอร์ดปทุมอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะแหม่มก็จะพามารีวิวนะคะ รุ่นนี้ค่ะเป็น 4 ประตูเรนเจอร์ของเรานะคะ รุ่น XLT ค่ะ เป็นรุ่นเกียร์ธรรมดานะคะ ราคาตั้งขายอยู่ที่ 857,000 บาทนะคะ วันนี้มีชุดแต่งอะไรบ้างตามแหม่มมาชมเลยค่ะ เริ่มที่ตัวกระจังหน้าของแหม่มนะคะ เป็น FORD สีดำล้วนนะคะ ตัวนี้นะคะแหม่มแต่งเป็นหน้า F150 Spider ให้นะคะ ตัว 1 F150 มีอะไรบ้างนะคะ ก็จะมีไฟตรงนี้นะคะ เป็นไฟ LED ขึ้น 3 ดวงนะคะ มาด้วยกระจังหน้าขนาดใหญ่นะคะ แล้วก็มีกันชนด้านหน้านะคะ ที่แปลงเป็นหน้า F150 มาด้วยไฟตัดหมอกนะคะ ตรงนี้นะคะคือไฟตัดหมอก มีไฟตัว C ตรงนี้ให้นะคะ ตัวนี้ก็คือเรียกว่าชุด F Spider ของเรานะคะ ส่วนด้านข้างนะคะแหม่มใส่เป็น ชุดไฟมัดแตงให้นะคะเดี๋ยวแหม่มจะใส่ให้ดูนะคะว่ามีกี่สีนะคะไฟมัด ส่วนด้านบนค่ะแหม่มใส่เป็นสกู๊ปแรดนะคะ เป็นตัวนี้เขาจะเรียกว่าทรงสกู๊ปแรดเป็นสี ขาวนะคะ เป็นสีเดียวกันสี two-tone เนาะตัดด้วยสีดำนะคะ ตัวนี้นะคะก็จะดูเท่อีกแบบหนึ่งเลยนะคะ ส่วนด้านข้างค่ะแหม่มใส่เป็นซุ้มล้อนะคะ ขนาด 6 นิ้วนะคะ ตัวนี้นะคะแหม่มปักให้ลูกค้าไม่มีหมุดนะคะ ถ้าลูกค้าสามารถเลือกได้นะคะ ว่าจะแต่งแบบมีหมุดหรือไม่มีหมุดตรงนี้เนาะ ส่วนซีรีส์ยางนะคะแหม่มใส่ให้เป็น แม็ก ฮันเป็นยางฮันคุกนะคะ เป็น แม็กลาย ดอกไม้นะคะ ตัวนี้เป็นซีรีส์ยาง 265/70 R16 นะคะ เป็นแม็กขอบ 16 ยางออฟโรดนะคะ ส่วนด้านข้างค่ะ ตัวนี้นะคะ คันนี้ลูกค้าแหม่มไม่ติดสติกเกอร์ลายกราฟิกนะคะ แต่ถ้าลูกค้าอยากติดก็สามารถติดเพิ่มเติมได้เหมือนกันนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ตัวนี้นะคะแหม่มใส่เป็นเบ้ามือจับให้นะคะ เป็นเรนเจอร์สีแดงนะคะ ตัวนี้ก็คือใช้งานนะคะ ก็คือการ เล็บรอยขีดข่วนของรถเรานะคะ ส่วนด้านบนค่ะแหม่มใส่เป็นกันสาดติดกันสาดมาจากโรงงานให้นะคะ 4 ชิ้นนะคะ พร้อม ตัวนี้นะคะจะเป็นขนาดฟิล์มค่ะ ทางโชว์รูมแหม่มก็มีให้เลือกหลายยี่ห้อหลายขนาดเหมือนกันนะคะ ตัวนี้ลูกค้าก็สามารถเลือกติดได้นะคะ ส่วนตัวนี้นะคะแหม่มใส่เป็นที่ครอบฝาถังให้ลูกค้าด้วยนะคะ ตรงนี้ค่ะตัวนี้นะคะจะเป็น ตัว roll bar นะคะจะเป็น อีกรุ่นหนึ่งเหมือนกันนะคะ ที่แหม่มกำลังติดอยู่ตอนนี้กำลังเป็นที่นิยมเหมือนกันนะคะ รุ่นไฮเกนนะคะ ตัวนี้ก็จะดูสวยงามอีกแบบหนึ่งนะคะ ตัวนี้แหม่มก็มีให้เลือก ถึง 2 ยี่ห้อเหมือนกันนะคะ เป็นรุ่น Outlander ก็ได้นะคะ ส่วนด้านหลังนะคะแหม่มติดสติกเกอร์นะคะ ตัวนี้จะเป็น Ranger และ Raptor นะคะ ตรงนี้ก็สามารถทำติดได้เหมือนกันนะคะ ลูกค้าก็อยากติดทั้ง 2 แบบเลยนะ2รุ่นเลยนะคะ ตรงนี้นะคะแหม่มใส่เป็นตัวครอบมือจับให้นะคะ ตามด้วยดาบนะคะ ตัวนี้นะคะก็จะดูสวยงามมากขึ้นนะคะ ส่วนกันชนท้ายค่ะ ตัวนี้เป็นกันชนท้ายเดิมมาจากโรงงานนะคะ มีเซ็นเซอร์ 4 จุดค่ะ คันนี้ลูกค้าแหม่มไม่เปลี่ยนเนาะ ส่วนตรงนี้นะคะแหม่มใส่เป็นที่ครอบไฟนะคะ ที่มีขนาดใหญ่ให้นะคะ ตัวนี้ก็จะมีไฟเลี้ยวให้ด้วยนะคะ ตัวนี้ก็ดูสวยงามอีกแบบหนึ่งเลยนะคะ สำหรับแคมเปญโปรโมชั่นของแหม่มนะคะ ก็เหมือนเดิมค่ะ แหม่มรับ จองออนไลน์นะคะ ซึ่งจองออนไลน์ของแหม่มมีทั้งแบบจองใน YouTube แล้วก็เพจ Facebook นะคะที่แหม่มให้ไว้นะคะ ลูกค้าสามารถทักหาแหม่มได้ หรือว่าเข้าไปดูในเพจของแหม่มนะคะ ติดตามการเคลื่อนไหวการทำงานของแหม่มนะคะแหม่มก็จะลงอัปเดตงานตลอดนะคะ จองลูกค้าออนไลน์หรือว่าตัดต่อคลิปแหม่มก็เอาไปลงในเพจของแหม่มเหมือนกันนะคะ เบอร์ ID Line แหม่มทิ้งไว้ด้านล่างนะคะ คุณลูกค้า ถ้าลูกค้าสนใจก็ติดต่อหาแหม่มทาง ID Line ได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะแหม่มต้องขอตัวลาคุณลูกค้าไปก่อนเนาะเพราะว่าแหม่มต้องไปส่งมอบ รถให้ลูกค้าถึงบ้านเลยนะคะคันนี้ก็จองออนไลน์เหมือนกันนะคะจองออนไลน์ไม่ใช่ว่าไม่ปลอดภัยหรือปลอดภัย 100% นะคะแต่เราต้องเลือกที่จะจองกับ เซลล์ที่น่าเชื่อถือได้นะคะ คุณลูกค้าก็อย่าลืมแหม่มอีกคนนึงนะคะสำหรับคลิปนี้แหม่มขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ